เก๋มากเลยค่ะ เป็นแท่งไอติมแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีการหั่นแตงโมเป็นแท่งไอติม ทานสะดวกไม่เลอะมือ ทำง่ายๆด้วยมีดเล่มเดียว เอาไว้จัดจานหรู เสิร์ฟงานปาร์ตี้หรืองานค็อกเทลได้เลยค่ะ เจ๊ปานซื้อแตงโมมาหนึ่งลูกนะคะ ขนาดกำลังทานเลยค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเจ๊ปานก็จะตัดหัวท้ายทิ้งไปก่อนนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะหั่นครึ่งนะคะ แตงโมหนึ่งลูกจะหั่นได้ทั้งหมดสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ ได้เป็นสี่แฉกแบบนี้เลยนะคะ นำแตงโมแต่ละเสี้ยวนะคะ มาหั่นตรงกลางแบบนี้ที่เปลือกค่ะ เจ๊ปานก็จะควั่นบริเวณของเปลือกตรงกลางนะคะ ให้เป็นสองส่วนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้มีดนะคะ หั่นบริเวณที่เป็นเปลือกทิ้งไปเลยค่ะ เราจะค่อยๆหั่นนะคะ สีขาวที่เป็นเปลือกต่างๆ เราก็จะเอาออกให้หมดเลยค่ะ หั่นเปลือกออกให้หมดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่อยๆใช้มีดตัดแต่งเปลือกสีขาวให้ออกไปค่ะ จะเหลือเนื้อสีแดงๆนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือสีเปลือกตรงกลางแบบนี้ค่ะ หั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แตงโมมีสี่ชิ้นค่ะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ใช้มีดกรีดเปลือกแตงโมให้เป็นรอยตรงกลางสองเส้นนะคะ แล้วค่อยๆใช้มีดปอกเปลือกแตงโมด้านข้าง ให้ออกสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ตัดแต่งเปลือกตรงกลางสีขาวให้ออกไปให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่สีแดงๆน่าทานค่ะ ทำแป๊บเดียวนะคะ เสร็จทั้งลูกแล้วค่ะ จากนั้นเจ๊ปานก็จะค่อยๆหั่นแตงโมให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ เตรียมจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จัดให้สวยงามตามความชอบเลยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าวิธีนี้สะดวกมากๆ เวลานำไปทานก็จะไม่เลอะมือด้วยค่ะ แถมดูเก๋ไก๋น่าทานไม่เหมือนใครค่ะ เพื่อนๆลองไปหั่นแตงโมแบบนี้ดูบ้างนะคะ เจ๊ปานว่าเหมาะที่จะนำไว้เสิร์ฟงานปาร์ตี้ ทานค็อกเทล หรือว่าเสิร์ฟคนในบ้าน ทานง่ายๆไม่เลอะมือด้วยค่ะ หั่นครั้งนี้เจ๊ปานว่ายังไม่ค่อยสวยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำมาอวดดูบ้างนะคะ บางทีการหั่นผลไม้แปลกใหม่ก็ทำให้เมนูนั้นน่าทานมากขึ้นค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานแตงโมแท่งไอติมก่อนนะคะ แตงโมหวานชื่นใจมากเลยค่ะ ยิ่งนำไปแช่เย็นก็ยิ่งอร่อยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ